ถ้าจะให้อธิบายย่อๆนะคร่าวๆอย่างเช่นยกตัวอย่าง
อืม อืม
ถ้าตำแหน่งที่ตั้งน้ำนี่บังเอิญเป็นตำแหน่งซึ่งเป็นดาวที่เป็นอัปมงคล
อืม
อย่างเช่นมีดาวหมายเลขสองมีดาวหมายเลขห้ามีดาวหมายเลขสาม หรือมีดาวแม้กระทั่งดาวหมายเลขเจ็ดซึ่งเป็นดาวอัปมงคลโดยปกติเมื่ออยู่นอกเวลาของมัน
อืม
ดาวเหล่านี้เนี่ย จะเพิ่มความเป็นอัปมงคลแล้วก่อให้เกิดเรื่องเสียหายกับผู้อยู่อาศัย นะทำให้เกิดเรื่องราวต่างๆนานาเนี่ยนะเมื่อมีน้ำโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้ำที่สั่นไหวหรือน้ำที่เคลื่อนไหว
อืม
อย่างเช่นน้ำผุด
อืมอืม
น้ำพุ หรือแม้กระทั่งการปล่อยฟองออกซิเจน
อืมในตู้ปลา
ใน ในตู้ปลาตรงนี้ก็จะทำให้เกิดเรื่องราวที่ที่เสียหาย
อืม ดาวที่อาจารย์ว่าเนี่ยอยู่ในวิชาฮวงจุ้ยที่เรียกว่าวิชา
ไม่ใช่ไม่ใช่วิชาดาวเหินวิชาเดียว
อืม
นะครับ ดาวที่ว่าเนี่ยเป็นเป็นดาวที่อยู่ในหลายๆวิชาในทางวิชาฮวงจุ้ยเนี่ยเราเรียกพลังว่าดาว
อืม อืม สองสามห้าเจ็ดคือเป็นดาวที่เป็นอัปมงคลถ้ามีน้ำคือโดยสรุปก็คือถ้าน้ำมันไปอยู่ตรงดาวตำแหน่งตรงนี้พอดีเนี่ยมันไปกระตุ้นเรื่องไม่ดีขึ้นมาทันทีเลย
ครับ ใช่
อืม
ฮะสองคือสองเนี่ยนะครับในในกรณีอย่างเช่นสองเนี่ยคือความเจ็บป่วย
อืม
อ่าสามนี่คือความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทการเกิดคดีความ นะ
อืม
แล้วก็ห้าเนี่ยก็คือการเกิดสิ่งที่เป็นอุบัติการไปในทางเสียหายอย่างเช่นเกิดอุบัติเหตุเกิดการเสียชีวิต
อืม
ฮะหรือเกิดการเกิดอัคคีภัยขึ้น ส่วนดาวเจ็ดนี่เป็นเรื่องของการเสียหายทางการเงินแล้วก็การสงครามการรบ
อืม
การได้รับบาดเจ็บ
อืม ครับ
เนี่ยสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นเมื่อถูกน้ำกระตุ้น
อืม
ในวันเวลา นะซึ่งเราบอกไม่ได้นะเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับตำแหน่งนั้นๆและบ้านหลังนั้นหรืออย่างเช่นประเทศ ว่ามันตั้งอยู่ในประเทศไหน